สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 2 เมษายน 2567 นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังดูนะคะว่าวันนี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะคะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ 75 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ทรงตัวนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ราคา 75 บาท 50 สตางค์เหมือนกันค่ะสำหรับราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ต่อมานะคะเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้ 83 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม ลดลงจากเมื่อวาน 20 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 87 บาท 89 สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ก็คือปรับเพิ่มขึ้น 78 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลาง 58 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น 9 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ สรุปแล้วนะคะ ราคากลางวันนี้ ราคากลางของยางพาราทั้ง 4 ชนิด ปรับเพิ่มขึ้น 2 ชนิด ทรงตัว 1 ชนิด และลดลงอีก 1 ชนิดค่ะ